กางเกงขาสั้น กางเกงแฟชั่นเอวสูง มีขอบเอว ตีเกล็ดหน้าหลัง เนื้อผ้าวูเวฟ ผ้ายืดใส่สบาย สีไม่ตก มีหลากหลายสีให้เลือกเลยนะคะเพื่อนๆ มีถึง 4 ไซส์ให้เลือกใส่กันเลยนะคะ ไซส์ M เอวจะอยู่ที่ 26 ถึง 32 นิ้ว สะโพก 32 ถึง 40 นิ้ว ยาว 15 ไซส์ L เอวอยู่ที่ 28 ถึง 34 นิ้ว สะโพก 32 ถึง 42 ความยาว 16 นะคะ ไซส์ XL เอวอยู่ที่ 32 ถึง 38 นิ้ว สะโพก 34 ถึง 44 นิ้ว ความยาว 18 ไซส์ 2XL เอวอยู่ที่ 34 ถึง 40 นิ้ว สะโพก 40 ถึง 52 นิ้ว ความยาว 19 อันนี้สาวอวบสาวอ้วนใส่ได้นะคะ ใส่สวย ใส่สบาย เป็นผ้ายืด ผ้าหนา ไม่หนาไม่บางเกินไปนะคะ ระบายอากาศได้ดีจ้า สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจกางเกงขาสั้นเอวสูงนะคะ วันนี้นะคะตัวละแค่ 29 บาทเท่านั้น ราคาโปรในไลฟ์เท่านั้นนะคะ เริ่มต้นตัวละ 29 บาทเท่านั้น เพื่อนๆจิ้มตะกร้าเลยนะ เพื่อนๆกดเลือกสีได้เลยนะคะ มีหลากหลายสีให้เลือกนะคะ เป็นกางเกงขาสั้น เป็นกางเกงขาสั้นเอวสูงนะคะ เป็นกางเกงที่เก็บพุง เก็บพุงได้เนาะ ขาสั้นเอวสูงมีขอบเอว ตีเกล็ดหน้าเป็นผ้ายืดใส่สบาย สีไม่ตกนะคะ เพื่อนๆกดเข้าไปเลือกสีได้เลยนะ มันมีหลากหลายสีให้เลือกมากเป็น 10 สีเลยนะคะ มีแบบเป็นลวดลายก็มีนะคะ ราคาเบาๆค่ะ แค่ 29 บาท อันนี้ใส่ได้สบายมากเลยนะ เหมาะกับหน้าร้อนมากค่ะ สาวอวบสาวอ้วนใส่ได้นะคะ เพราะว่ามีไซส์ XL แล้วก็ 2XL ด้วยนะ อันนี้นะไซส์ M ก่อนยืด เอวอยู่ที่ 26 นิ้ว ยืดได้ถึง 32 นิ้ว ไซส์ L เอวก่อนยืด 28 นิ้ว ยืดได้ถึง 34 นิ้ว ไซส์ XL เอวก่อนยืด 32 นิ้ว ยืดได้ 38 นิ้วนะคะ แล้วก็ไซส์ 2XL นะคะก่อนยืด 34 นิ้ว ยืดได้ถึง 40 นิ้วเลยค่ะ สนใจสินค้าตัวไหนจิ้มตะกร้านะคะ เลือกเลยจ้ะเพื่อนๆ เพื่อนๆกดเพิ่ม กดเลือกสีแล้วก็เพิ่มใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากสั่งหลายตัวเนาะ กดเข้าไปที่ตะกร้าสินค้า กดเพิ่มสินค้าแล้วก็เลือกค่ะ เลือกหลายๆ สีหลายๆ ตัวที่เราต้องการ แล้วเราค่อยไปกดที่หน้ารถเข็นของเรา แล้วก็ค่อยกดสั่งซื้อนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณที่กดสั่งซื้อกันเข้ามานะคะ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหากางเกงขาสั้นนะคะ ขาสั้นเอวสูงใส่สบาย ราคาเบาๆนะคะ เริ่มต้นแค่ 29 บาทเท่านั้น เพื่อนๆสนใจตัวไหนเพื่อนๆจิ้มตะกร้าเลยนะจ๊ะ เลือกซื้อกันเลยค่ะ มีหลายสีให้เลือกนะ ไม่ว่าจะเป็นสีดำ สีขาว สีกรม สีเขียวขี้ม้า สีเทา มีหลายสีมากเพื่อนๆ เป็นสิบๆ สีเลยนะ เพื่อนๆกดเข้าไปเลือกดูได้เลยนะคะ กดเพิ่มสินค้าใส่ตะกร้าไว้ก่อนนะคะ เลือกสีที่เราชอบแล้วเราค่อยไปกดยืนยันคำสั่งซื้อทีหลังได้นะจ๊ะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณที่ช่วยอุดหนุนกันเข้ามาค่ะ อันนี้จะเป็นกางเกงขาสั้นผ้าวูเวฟนะ ใส่สบายมาก ผ้าไม่หนาไม่บางเกินไปเนาะ ใส่สบายค่ะ เพื่อนชอบสีไหนนะคะ เลือกเลยนะ คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะคะ ไม่มั่นใจว่าเอวเท่านี้จะใส่ไซส์ไหนดีนะ เรามีตารางไซส์ให้ดูนะ เพื่อนๆเลือกได้เลยนะ มีหลายสีให้เลือกกดเข้าไปเลือกดูได้เลยจ้า ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณที่เข้ามาอุดหนุนจ้า สาวอวบสาวอ้วนใส่ได้นะคะ